สบายดีป่าลุงมีทุกคนทุกคนเลยจ้าน้องทองมาลินน้ำอายพรกับพ่อด้วยจ้า
สบายด
รีลูกปานะอา
ี มื้อนี้น้องนัทพาน้องทองมาหลิ้นนำพ่อเพิ่นกับอ้ายเพิ่นแล้วก็
ถ้าพรกำลังสิ ต้มมีไว้ไว้บ่
ซื้ออ่าหมี่กะทิมาให้เพิ่นกินพี่น้อง
พอดีเลยนี่ ป้าห่มอยู่หั่นก็มีผัดบ่ไปปูผุดผุด
อยู่นี่ก็ได้
ห่มคักห่มแน่เลย
นี่งัวทางหลังแม่งัว
เออ
ควาย
ควาย
เอาเสื้อออกนัดเอาเสื้อออกก่อน
นี่พี่น้อง
รีปาลุง
นี่พี่น้องแม่น้อย
สบายดีจ้าพี่น้องฮ้อนหลายพี่น้อง กินมีกะทิ ข้าวพอกันละแซ่บเนี่ย
มันเสือเอง
บ่ ใครไปซื้อให้เจ้า
เออเสียไปเลยขอไป
ใช่ไหม
เออพอจะไปบ่
เพิ่นกำลังสีทักเอาตัวนี้เลยให้เขาเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ เนี่ยหลายๆน้องท้องบ่ คุณบ่อยากเอาแก ทอดนั่นนี่ฮัน
อืม
อันนั้นให้พระเฒ่าพงเลยเด้อ
อย่างนี้
อันนั้นทงหนึ่งเนาะ
หาจะตัวนี้
นัดเนาะ
แม่น
อันนั้นอันนั้นมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆอันนั้นเปลี่ยนเรื่อยๆ
ให้พระเฒ่าพงทงหนึ่งแล้ว ฮะ
อันเพิ่นกำลังสิต้มหมี่กินพี่น้อง
เยบมาเยบมาบางหลายเยบมา มาขึ้นมาทางนี้ก็ได้อะ อันนี้ก็วาง
แล้วค่อยแบ่งเส้นให้อะ
มาพี่เออแบ่งให้น้องรถแบ่งให้น้องนะ
แบ่งเส้นน้องหนาใช่ไหม
เห็นอะไรทอง บ่หิวบ่ ให้น้องทองอิ่มเข่าอัน กินพร้อมสั่งเด่นให้พี่น้องเด้อ แม่น้อยหิวได้อแม่น้อย
ข่อยคือธรรมดาข่อยคือบ่ฮ้อนปานใดอ้าหลายแฮงเลย
เย็นเลยใดอากาศมันสิฮ้อนมาจะใส่
ได้ต่อ
อยากกินอยากกิน
แกใส่เอาเหยื่อใส่ละลายรสกินนะ
หมี่กะทิพี่น้อง
บ่มักเหยื่อบ่ใส่หมดเลยเลยขอยังใส่หมดเลยเออ มีกะทิเด้อพี่น้องเด้อทงยี่สิบบาทซื้อเอามาให้ น้องพรแล้วกับพ่อเฒ่าพง ส่วน
น้องทองบอกกิน
น้องทองเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องอืมน้องนัดมันมืดใช่ไหม
มามือ
เอาแล้วน้องบ่อยากกินเนาะคงคง
อิ่มเลย
อิ่มเลย กินเฮา
แม่นบ่ อยู่บ่
นี่ใช่
อ่ากะปิ กะปิอันกะมังเพชรดิบ
เอามา เข้าเทมหาเด้
กะคือพี่เพชร
โอ้ยแซ่บคือยังเนาะ พรนี่
น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
พูด
กะปิเฮ
พูดกะปิ ล่างถ้วยเด้อบักหลาเด้อ
กะปิเฮีย
เพิ่นล้างถ้วยพี่น้องเลย
เออ
ฮะปักเพชร
เพิ่นล่างไว้ได้นี่ อย่ามัน
งัว
พรล่างถ้วยเพิ่นหาอันอัน
มาเห่างัวพี่น้อง
ควาย
หา ไปหิวคุกกันนะไปมันมันมันคือหล่อเอฟซีเขาเบิ่งไว้นั่นน้องพรหาอะไรขังไว้ไปไปขังชีได้หล่าเด้อ
โอ้ยส่งอัพเอาอะไรส่ง
เออ
ฮัดฮัด
โอ้ย
เฮ้ย
นี่
เออ
เฮ้ยเพิ่นบ่เคยใส่เนาะ
นี่แม่นคือ คือส่งให้เพิ่นที
ซื้อส่งให้เพิ่นส่งลิงกิ้งมันจึงเป็นตาแพงเด็กน้อยใส่เพิ่นว่าโอ้ย
อืมกินไม่กระเพาะแซ่บๆป้อน
เพิ่นแหละบ่เคยใส่ส่งลิงกิ้งพี่น้องเพิ่นแหละว่าส่งพี่ช่างเบาะมันคือ
แม่ก่อน อ้ำบัว บัวไป
เอาแล้ว
หักแท้เพิ่นว่า
เชืองฮะ
บ่อยากนัวเนาะ
เราก็ยังว่าบ่อยากนัวมื้อนี้แล้วว่ะ
อยากนัวไปเลยมันมาเด้อจ้าพี่น้องมีกะทิเด้อพี่น้องเด้อ พรกินเฮา
เขาบ่ได้ให้น้ำตาลบ่ให้หยังบ่
น้ำตาล
เค็มเอาละ
ใส่น้ำตาลพออืม
อืมแบ่งกัน <laughs> มันอะไรอ่ะ แซ่บเด้อพี่น้อง เย็น
โอ้ยคุ้ยผู้ใดบ่หลายแต่อันนี้ แกงคุ้ยตรงแต่งตรงแต่งเด้อพี่น้องเด้อ
หมดเลยแล้วล่ะ
พนพน
ข่อยว่าอยากใส่ให้ใส่ให้ข่อย
ใส่รสมันจังแซ่บมีกะทิมันต้องหวานๆจังแซ่บลูก
นะ น้องทองเผินไม่ชอบเด้อพี่น้องคลิปนะพดาชอบชอบพี่น้องคลิปนี้ผัดไม่ชอบแล้ว <laughs> อืม ใช่แม่เลยพี่น้อง
ไว้ก่อนไว้เลยไว้นอกฮะ นี่เหี่ย คือบ่นัวน้องนัดเนาะมันไหนละ กินบ่ทอง
พอดีเหรอวะ ทองแซ่บไหม
รู้จักของแซ่บ อืมทนรส อืมผักนี่นะ เพชรดิบเอาไว้น้องเพชรดิบเด้อ ล่างไว้เด้อ เด้อไว้ เอาให้บักละลาย
พี่เอริกพี่
อืม เพชรอันนี้
ถามว่า
น้ำแน่นน้ำ
มาพอดีพอดีตำพอดีตำพอดีพอดีต้มหมี่กินพี่น้อง
มีมีเวียดสองห่อเนาะ สิเฮ็ดมีบ่วางใดเนี่ย อืมกินรสเอ้าสดนะ
มันไปจับกับอีกเลย
เผ็ดบ่แม่เอาเถอะไง
บ่เฮ็ดกันนะ กระเพชรด้วย
ปู่รอในบ่ว้าวพี่น้องบ่เผ็ดปานใดแต่เผ็ดอยู่
ให้พระเจ้าพงทงหนึ่งแล้ว ที่ห่มเออนั่งเลยเนาะลืม แล้วก็ ห้อมฉันกระดักกระเดือนับมาเนี่ย
ถ้าว่าธรรมดาแต่มันป่าแห้งเย็นเนาะ
อืม อืม ธรรมดาเนาะพรเนาะบริหอนแห้งเนาะ สักไรเกลือหมดละ
น่ะ อะไรหัว
อืมอยู่ในหัวอยู่ใช่ เอาบ่ทองสิ ขอที่แบ่งให้ใครจะเอา
อืมเผ็ด ปรุงหัวบ่ได้เลย
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องอืม
แม่มีพริก
อืมกินแล้วแล้ว
เผ็ดบ่
<laughs> เออแม่นนั่นแหละ มันจังแซ่บ
งเพชร
อืม
เผ็ด
อืม ผักบัวละพา มันถึกความทอด
มันก็เหี่ยว
อืม ด้วยผักผัก ผักเสริม บ่ วันนั้นไพ่โทรมาเอ่ยพวกเจ้าโทรมาบ่ โทรว่าจังไดล่ะ
เราโทรถามใจท้องเลยเราถาม
อืม เออโทรถามหาทองบ่
อืม
อืมได้เราโทรหาข่อยเด้อ
เอาเบอร์ไว้แล้ว
เนาะทองเว้าน้ำน้องทองกัน พูดว่าเบอร์ข่อยฮะ เบอร์พวันเด้อในโทรศัพท์เด้อ ให้เราโทรหาเด้อ
เออตอนเขาอยู่หาโทรหาพวัน
แม่นเนาะ
เขากดเขาจะโทรแล้วก็โทร ขอยังโทร
อืม
เบื่อแบบได้อ่ะ เอากดแทนตัวโทรเลยก็พวันก็ฮับเลย
อืมนั่นแหละ ไม่สิบอกเด้อ
มีแต่เอาเบื่อเพราะว่านี่แหละไปให้ไอ้นำ
เออแม่นมาเอาเบอร์เราฮะเด้อ
จดให้กัน
แม่นล่ะ สบายนัดนี่บ่เราเนี่ย เอื้อยเพิ่นสบายนัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่สวรรค์บ่
อ้ายอ้ายก็สาวไอ้นัท
บ่
อ้ายคนหนึ่งก็สาวไอ้นัทสาวไอ้นัท สามคนสาวไอ้นัท
อืม
บ้าน มากระหล่ำแล้วลูก
เด้เฮาควาย อันนั้นค่อยพ่อคน
อืม
คนอันนั้นคนไทยบ้าน แม่ทำเจ้า
แล้วว่า
อืม
นูน่าหายใหญ่หรอก
อืมน้องนานี่ น้องนัดเนาะ เราจะไปฟังอยู่ลูก
ไม่ก็ตามแล้วพอว่าสิมือหามัน
บ่
ข่อยบ่เมื่อได้ ตอนนั้น
อันนั้น
เขาว่าสิปืนยิงพอเฮา
เอาว่าโอลีบ่
อืม คันเมื่อเราเอาปืนยิง
เอา เป็นยังเขาจะอันนั้นเราซื้อขาเรา
เขาบ่ให้มา
อย่างไร
อ่ะมาอันนั้นเราเหตุผิดยังไง
บ่ฮู้
อันเราเด้อลูกแม่ก็จะ
อืม
อันนะ เรื่องวันเรื่องแม่เรา
อัน น้องนัดและเมื่อ ไปเฮือนยายนวลจันทร์เลย เห็นคนไทยบ้าน
พ่อคน
อันพ่อคนไทยบ้านแม่น้องทองแหละอันนั้นแหละเขาหาจื้อน้องทองพี่น้องเลยกะ แล้วเขาก็อันแม่น้อยก็ถามว่าอันฮู้บ่จัก่บ่แม่น้องทองเลยกะ
เน เราว่า
เราว่าฮู้จักเฮือนข้างๆเฮือนเราเราว่าว่าแม่เราครับบ่เต็มเป็นบ้าหั้นนะพี่น้องแล้วก็น้องเราหาย่างอ้อมบ้านอยู่ว่ะเล่นอ้อมบ้านอยู่
ลูกอยู่ข้างเพื่อนเราเนาะ
เราอยู่ไหน
เรื่องลูกคนหนึ่ง
เราเลี้ยงลูกผู้เดียวพี่น้อง อยู่บ้านตอนเผิงบ่ตอนเผิงบ่
ต้นเพิ่ง
ตอนเผิง
ญาติเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำมันอันเราคืออันอย่างที่เขาเพื่อนเรากับเขาเนาะแม่มึงเนาะ
ญาติอัน
บ้านที่ตอนอยู่เพื่อนตัวตอนอยู่บ้านของกัน เขาเขาแม่เฮามัดมัดเชือกพรมัดเนี่ย เป็นน้ำและแก่เฮา
บ่
เออ กลงกลงกลงแบบนี้นี่
เออ บ่
ลิงข่อยนำมัดใส่แขน
เราเออเรานั่นบ่
กลงกลงกลงเลย
โอ้แต่อีต้นพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นเราก็ไล่ผ้าพัน
บ่โอ้ของเราเป็นบ้าอย่าไปถือสาเราเด้อลูกเด้อหักเราคือเก่าเด้อลูกเด้อเข้าใจบ่พรทองเข้าใจบ่ลูก
เลย เลย
แนวใดเราก็เป็นแม่พวกเจ้าเราเป็นบ้ากะ ห้ามรังเกียจแม่ของเจ้าของเด้อลูกเด้อ
ข่อยเธอสิเมื่อจอบอยู่ข่อย
เออ เมื่อจอบแม่อันเล่านั้นเป็นคนอันนั้นเด้อ อันหยังเสียสติเนาะอันเนาะนัดเนาะเขาบอกให้ฟังเนาะลูกเนาะ อันหยังอันนานคอยพ่ออันหยังคนฮู้จักข่อยหันนั่นพอดีพ่อกันแล้วก็เลยถามเขาเห็นน้องโตเขาจื้อพี่น้องเลยเขาอันนั้นเขาก็เลยบอกให้ฟังเนาะนัดเนาะ
แม่น
อันหยังซื้อหยังก็ผูกอันน่ะผู้น้อยๆอยู่นั่นนั่นนำนะ
หนูนา
นะ
หนูนาหาเงี้ยอันใหญ่แล้วว่ะ
ใหญ่หลอกกลางวัน
ย่างเลาะอืม
ใหญ่หลอกน้องเมย์
ทางหน้ามันก็เจ้าเลี้ยง เนาะ เราคิดว่าที่อันย่าง มามาเซโน่ได้เขาว่าเขาหลับเอาเราคืนวันนี้เนาะนัดเนาะ
เอาคืนเขาเอาไปคืน
อืม หาไม่ทองก็เนาะทองเนาะลูกเนาะ
เอากับหู
มันบอก แม่สิแม่ชุมเจ้าฮะ
มันอย่างมากมันว่าจะมาพี่แล้วก็มัน เราก็
ถ้าเขาคิดว่าอันยังนัด
แล้วก็เขามานำเอาคืน
เราเริ่มชีฟังเขาอันยังเขาอันนั้นเขาคิดว่าอันนั้น
เขาคิดว่าลุงพงษ์น่ะตายแล้วว่ะ
เนาะ เขาคิดว่าอันทางพ่อค่ะอันอันนาทางลูกนี่
ทั้งลูก
ตายแล้วเขาว่าเขาคิดว่า คนไทยบ้านที่เจ้าฮะ
มีหป้ามัน
มีอะไรเออนั่นแหละเขาเลี้ยง
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไม่เฒ่าเราตาย
เออ
แม่ฮะ
บูก็ตาย
ฮะ
ปู่ตายแหละ
เออ
เนาะ
เรือผู้ได้แน่สะอยู่ในบ้านนะ
เรือจะพอเฒ่าเฮากับพ่อเฒ่า แม่เฒ่า
ปู่
เรือหน้า
อืม
ปู่ย่า
เยอะ
โดย
เหลือย่างเหลือปูเหลือพี่น้องเนอะ
ลูกย่าเฮาก็มี เอาอยู่ในบ้าน
มากินอย่างเดียวพี่น้อง
บ้านบ้านน้ำม่วงพู้น
อืมบ้านนั้นก็บ้านนาม่วง
เออ
เขาก็ฮู้จักเรื่องราวเลยพี่น้องนะ น้องทองน้องพรกัน
ย่าเฮาอยู่บ้านน้ำม่วง
เขาคิดว่าพรก็ตายแล้วทองก็ตายแล้ว พ่อก็ตายแล้วเขาคิด แม่ชอยย่างเลาะเลยครับ เราย่างเลาะนั้น
ห้าอย่าง
นัดนอกแล้วสติ
บ่บ่เต็ม
บ่เต็มนะพี่น้อง เขาเล่าให้ฟัง พ่อคนไทยบ้านพวกเจ้า
กินอยู่ไหมน้ำ
มันยังพันอีก
กินรถ มีแต่อีต้นเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย แม่เราเนี่ยมีแต่อีต้นเลี้ยงลูกคน หนึ่งหัก อันหักอันยังอ่ะ อันนั้นลุงป้าเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำน้ำเขาซอยเลี้ยง คืออยากอันยังอันยังอยากเผาเพื่อนกับเผานนัด แม่สู้เขาบอกให้ฟัง
ตอนนั้นอยู่ในบ้านก็ไล่ผ้าพันเขาเขาผู้อื่นเนาะ
บอก ยันแม่นเป็นคืออีแก้วนนัดเนาะ
แม่น
แม่นโลกเขาไว้เนาะเขาล่ามโซ่ไว้เนาะ
ตอนอยู่บ้านมันก็ไหล
แม่นเลยจ้ะ
ลำโถมันยัง
ตอน ตอน
มันหายมันมันเกี่ยวต้นไม้จนขาด
เรา
ว่า
บ่
อืม
ตอนอยู่เพื่อน
แต่อีต้นเราเนาะ
ตอนอยู่เพื่อนพาชูกับเขาไปสัวแม่
เออ
ไปโสแม่มัน
เราถือเครื่องเขาบ่หรือว่าเราเราเป็นหยัง บ่เขาบ่ฮู้ดอกเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย เว้าพื้นแม่ของน้องทองของเฒ่าพรเด้อพี่น้องเด้อให้ฟังเขาพ่อคนไทบ้านเขาแล้วเขาเล่าให้ฟังเนาะเนาะนัดเนาะเขาจื้อเขาน้องทองเด้เนาะ
แม่น
ตอนอยู่บ้าน บ้านแม่เฮาอะแม่เฮาอยากเมื่อหาอ้ายบัดนี้เมื่อพอมาส่งแล้วเขาก็ให้พ่อเฮาหนี ไม่ออกจากบ้านไปเผยนะ
เออ เออ
แล้วพ่อเฮาก็หนีมาตอนกลางคืนกับมาหอดพี่แหละ
เขาไล่เขาหนีบ่
เลยอะไรนี่ตอนกลางคืนเขาอยากนอนไปนอนอยู่ในวัดตื่นมากินข้าวในวัดเขาก็ย่างต่อ
เออ
พวกเจ้าย่างบ่
แต่
เลย
แต่อีต้นเนาะ พรก็ได้อีต้น แต่อีต้นเขาได้นะบาป
เขาต้นซานเลย
บ่
ข่อยบ่เอื้อนนี่อยู่น้ำ
แต่อีต้นชีวิตเขาพี่น้อง
ข่อยบ่เอื้อนนี่อยู่น้ำแม่เลยทอง
บ่
อืม
ดูกับดูแลแม่ของเจ้าของที่เป็นหยังเนาะทองเนาะ
มันจะมันสิขาฮะ
อยู่ เราเป็นบ้า
เราไปขายพวก
เราบ่เต็มเลยค่ะ
อืมเฮาไหลพระพัน เราไหลพระพันเฮาแล่นจนสิตาย
บ่
แก่งผ่าดาดเฮาน้อยหนึ่ง
บ่
บ่ถึกเฮาเฉย <laughs> ข่อยแล่น
แต่อีต้นเขาพี่น้องเอ้ยชีวิต
มาในกับสิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อวันแม่น้อยเอ๊ะไม่ใช่น้องนัท Tks เด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจาน